สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนาว Channel นะครับวันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับห่างหายจากคลิปการทำอาหารไปนานมากนะครับไม่ได้ทำโอ้น่าจะเป็นปีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลายี่สกนะครับปลายี่สกนะ นะครับ ก็ นะครับส่วนผสมนะครับ ก็แน่นอนมีพริกแกงเขียวหวานนะครับเหลือประมาณผมจะซื้อมาแม่น่าซื้อมาประมาณสองหรือสามขีดแน่ใจเนาะแล้วมีผสมพริกแกงแดงนะครับนิดหนึ่งประมาณครึ่งขีดนะครับใครที่กินรสไม่จัดก็ไม่ต้องใส่พริกแกงแดงก็ได้นะครับนะแล้วก็จะมี มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงนะครับนิดหน่อย นะครับแล้วก็จะมีเป็น มะเขือเปราะนะครับหั่นนะครับแช่น้ำเกลือไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณ ผมทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงเลยนะนะครับแล้วก็มีเครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้ ข่านะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมีกระชายนะครับพริกเอ่อชี้ฟ้าแดงนะครับหั่นแฉลบหรือจะหั่นเป็นเส้นก็ได้นะครับเอาไว้ตกแต่ง นะครับแล้วก็มีหัวกะทินะครับหนึ่งกิโลนะครับเพื่อหั่นกะทิ นะครับแล้วก็จะมีเป็นเอ่อ โหระพานะครับเอาไว้โรยตอนจบนะครับเพื่อความหอมนะครับปริมาณแล้วแต่ชอบ นะครับ และแน่นอนนะครับก็ขาดไม่ได้เลยนะครับจะเป็น เนื้อปลานะครับเนื้อปลายี่สก นะครับพอดีแถวบ้านนะครับไม่มีปลากายนะหาไม่ได้เลยนะครับมีสามตลาดไม่มีตลาดเลยนะมีแต่เนื้อปลายี่สกนะครับก็เอ่อค่อนเนื้อเนียนนะครับเนื้อเนียนเหมือนปลากายเลยนะครับเหมือนปลากายเลยราคาถูกกว่านะครับอันนี้ถุงหนึ่งประมาณผมไม่แน่ใจนะว่าไม่น่าจะถึงครึ่งโลหรอกสามสี่ขีดแต่แต่นี้ผมแยกออกมาแล้วนะก็คืออันนี้จะเป็นอันนี้ผมเอามานวดแล้วเรียบร้อยนะครับตอนที่นวดนะครับก็ใช้น้ำเย็นจัดนะครับใส่น้ำแข็งด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ ใส่เกลือลงไปนะครับแล้วก็นวดนะครับค่อยๆเติมน้ำแล้วค่อยๆนวดนะครับเอาเกลือใส่ใน น้ำเปล่านะครับแล้วก็คนให้ละลายนะครับแล้วก็น้ำนั่นแหละค่อยๆเติมนะค่อยๆนวดจนมันเหนียวตามความที่เราเอ่อที่เราชอบนะครับถ้าเกิดเป็นปลากายเนี่ยมันก็จะเหนียวเร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดปลายี่สกปลายี่สกเนี่ยเอ่อเนื้อมันคล้ายๆปลากายก็จริงแต่ว่า ความรสชาติหรือว่าเอ่อรสสัมผัสอะไรของมันมันอาจจะไม่เหมือนหรอกนะครับแล้วก็ความเหนียวไม่เหมือนปลากายนะครับใครชอบความเหนียวนะครับก็ใช้ปลากายได้หรือใครอยากจะเอ่อ ประหยัดนะครับก็ใช้เนื้อปลากายผสมเนื้อยี่สกได้นะครับก็ได้ความเหนียวเหมือนกันเนาะนะครับของผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำ ลูกชิ้นกันก่อนนะครับก็ใส่ เครื่องแกงนี่เออไม่ใช่เครื่องแกงครับเป็นเครื่องต้มยำนะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับให้เรียบร้อย นะครับเพื่อดับคาวเนาะนะครับปล่อยให้น้ำเดือดนะครับใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้เนาะ นะครับแล้วก็จะมาทำ ลูกชิ้นก็ตัวลูกชิ้นก็แล้วแต่นะครับขนาดความตามความชอบนะครับ นะครับ ไม่ได้เน้นสวยงามเลยเน้นเอาขนาดนะครับนี่ครับผมจะใส่ถุงนะครับแล้วตัดตูดเอานะครับเพื่อจะง่าย นะครับก่อนเอ่อ ตัดลูกชิ้นนะครับก็ ล้างมือสะอาดนะครับแล้วก็เตรียมน้ำเอาครับเอาไว้ ชุบมือด้วยนะครับมันจะได้ไม่ติดตัวลูกชิ้นมันจะได้ไม่ติดนะครับ ขนาดตามความต้องการตามความชอบเลยนะครับ บีบไปเรื่อยๆนะครับทำจนกว่าจะหมด นะครับเนาะ นะครับถ้าได้ยินเสียงการเจาะเนี่ยก็ขออภัยนะครับข้างบ้าน กำลังรีโนเวทบ้านอยู่นะ นะทำไปเรื่อยๆนะครับ นะสิ่งสำคัญรอน้ำเดือดนะนะครับเพราะว่าน้ำไม่เดือดเดี๋ยวลูกชิ้นคาว นี่ครับ เนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลูกชิ้นสุกเนี่ยก็มันจะลอยตัวขึ้นมาแบบแบบนี้เนาะนะครับรอให้เขา ลอยสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ เนื้อปลายี่สกก็ถือว่าดีนะนะครับส่วนตัวผมก็เอ่อต้องบอกว่ายังไม่เคยกินเนื้อยี่สกที่เอามาทำเป็นเหมือนแบบลูกชิ้นปลากายแบบนี้นะนะครับส่วนตัวไม่เคยนะเดี๋ยว จะลองชิมดูนะครับแต่คิดว่าเอ่อ เนื้อนี่น่าจะน่าจะดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาทำมาเนี่ยไม่มีก้างนะครับ คือตอนที่เขาทำมาแล้วเอาเอาใส่ถุงขายนะคือไม่มีก้างเลยนะ นะครับเนียนๆมาเลยนะครับเราแค่เอามานวดเพิ่ม นะครับตามความเหนียวที่เราต้องการนะครับ มือชุบน้ำเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่ติดพอเริ่มรู้สึกว่ามันติดก็ชุบน้ำเลยนะ นี่ครับทำไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับพอลูกชิ้นมันสุกนะมันก็จะลอยขึ้นแบบนี้เนาะช้อนได้อันนี้เป็นชุดที่สองนะถุงที่สองนะครับ ถุงแรกหมดแล้วเรียบร้อยนะครับก็เท่าที่สัมผัสดูนะเนื้อมันก็เด้งๆนะ นะครับเนื้อมันเด้งดีนะความจริงเนี่ยลองดู นะเนื้อเด้งนะ เนื้อดีเดี๋ยว ชิมอีกทีหนึ่งนะครับว่า รสชาติว่าเนื้อสัมผัสหรือว่าเวลาที่เรากินไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะอาจจะเหมือนปลากายผมไม่เหมือนหรอก แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเนาะ นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปเริ่มทำวิธีการทำได้เลยครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยว ผัดเครื่องแกงกันนะโดยใช้หัวกะทินะก็เติมหัวกะทิลงไป สัก ปริมาณก็อากาศเขานะอยู่ที่ว่าเครื่องแกงเราเยอะแค่ไหนนะครับก็ ผมใส่ประมาณนี้ก่อน นะครับ รอร้อนนะครับรอมันร้อนหน่อย แล้วก็จะทำการ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปนิดนึงเนาะ นะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ นะ นิดนึง ถ้าเกิดใครชอบแตกมันนะก็ผัดให้มันแตกมันไปเลยนะ นะแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบแตกมันมาก นะครับก็จะ อาจจะไม่รอให้มันแตกมันนะ คนไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้แอบฉีกลูกชิ้นลูกชิ้นปลายี่สกแล้วนะครับคือเนื้อนุ่มนะครับเนียน แล้วก็มีความนุ่มนะครับมีความนุ่ม เอ่อแต่มันจะเด้งสู้ ปลากายไม่ได้นะครับแน่นอน นะครับสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าใครชอบความนุ่มนะครับใครไม่ชอบเอ่อเด้งๆมากนะครับก็ใช้ นะครับ เป็นเนื้อปลายี่สกได้นะครับ นะจากนั้นใส่เครื่องแกงลงไปได้เลยนะครับพอมันเดือดเนาะ นะครับใส่ไปเลยนะครับปริมาณ ตามใจชอบ นะครับทำมากทำน้อยนะครับหรือว่าหม้อเราแค่ไหนนะครับก็ใส่ไปได้เลย นะครับ ผัด ต่อไป นะครับพริกแกงแดงนี่ก็ช่วยเรื่องความ จัดจ้านอยู่แล้วนะครับ นะครับแล้วก็ช่วยให้สีมันสวยด้วย นะครับ หรือถ้าเกิดใครอย่างที่บอกนะใครไม่ชอบความจัดความเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่ นะครับหรือว่าใครบอกว่าเอ้ยชอบ กินรสจัดแต่ว่า ไม่มีพริกแกงแดงก็มีพริกขี้หนูก็ได้นะครับตามตามใส่ไปได้เหมือนกัน นะครับถ้ารู้สึกว่าน้ำมันไอ้นี่ไปนะครับมันมันไอ้นี่ไปก็เติมหัวกะทิไปอีก อันนี้อันนี้ครับอ่าแล้วก็ผัดต่อ ผัดต่อไปนะครับ ให้หอมนะครับให้หอม นะเครื่องปรุงลืมบอกนะเครื่องปรุงหลักๆก็จะมีก็คือจะมีน้ำปลาเนาะแล้วก็ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกน้ำตาลโตนดน้ำตาลอะไรก็ได้นะครับที่เป็นน้ำตาล ก้อนๆนะที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวอะไรพวกนี้ได้หมด ก็ประมาณนี้ นะครับ ข้นนะ นะผมไม่รู้ว่าหม้อนี้พอหรือเปล่านะถ้ามีมีหม้ออื่นอีกแต่ว่ามันก็จะใหญ่ไปเลยอะ มันก็ใหญ่ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวลองนี้ก่อนนะครับ นะครับผัดไปเรื่อยนะครับ พอหอมประมาณนี้ นะครับ เติมหัวไปอีกนิดนึงนะครับ นะครับผมแรกๆผมใช้หัวเยอะหน่อยนะผมก็เหลือประมาณ นี่น่าจะประมาณครึ่งโลได้แล้วใส่ไป นะครับแล้วเดี๋ยว เราจะเติมหาง นะครับเติมหางอีก นะขอหน่อยดู นะเดี๋ยวเราจะเติมหางหลังจากเติมหางแล้วก็พอที่เราจะยกขึ้นเดี๋ยวใส่หัวกะทิอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ข้นดีนะฮะ ผมชอบข้นๆนะผมชอบน้ำเยอะๆแล้วก็อย่างที่บอก ไม่ชอบแตกมันนะ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะ ใส่หางนะครับใส่หางลงไป ใส่หางลงไปได้เลยนะฮะ ปริมาณก็แล้วแต่นะผมจะใส่ประมาณสัก ครึ่งหม้อ อยู่มาละครึ่งหม้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอที นะประมาณนี้ โอเค แล้วก็ รอเดือดเนี่ยรอเดือด นะพอเดือดเสร็จก็ใส่พวกเอ่อ ลูกชิ้นนะใส่ลูกชิ้นใส่ มะเขืออะไรพวกนี้นะครับต่างๆได้เลยนะนะครับเดี๋ยว ขอนิดนึงนะล้างสักหน่อย อืม จะได้นะ จริงพริกแกงแดงผมว่า มีเหลืออีกประมาณครึ่งขีดนะ นะแต่เดี๋ยวขอ ชิมรสชาติความเผ็ดก่อนถ้าแบบว่าความเผ็ดยังไม่ได้ เติมได้ลองเราเติมได้ ทำอาหารไม่ต้องรีบนะครับเอาตามความชอบของเราเลยนะนะครับเราชอบรสชาติไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ เอ่อเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวอะไรก็แล้วแต่นะตามใจเรา ผมชอบกินรสจัด ออกเผ็ดหน่อยเนาะ นะครับ แล้วก็ เอ่อออก มีรสชาติเค็มๆหวานๆนิดนึงนะแต่ไม่หวานมากนะเมื่อกี้ชิมดูแล้วยังไม่เผ็ด เท่าที่ผมต้องการก็ใส่ พริกแกงแดงที่เหลือเลยเนี่ย นี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวรอพริกแกงละลายนะครับ ขั้นตอนนี้ยังไม่ผมส่วนตัวผมยังไม่เติมยัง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 ไม่ปรุงเนี่ย เดี๋ยวรอมันเดือดก่อน นะครับเอ่อพวกแกงเขียวหวานอะไรพวกนี้ก็ พยายามทำให้มันรสชาติออกเข้มนิดนึงนะเพราะเรา ไปราดข้าวไปราดขนมจีนนะครับรสชาติมันก็จะจืดลงไปนิดนึงนะถ้าเกิดเราทำแบบ รสชาติพอดีจืดหรือว่าพอดีจากที่เรากินนะนะพอไปใส่พวกขนมจีนหรือใส่ข้าวเนี่ยมันก็จะจืดนะ นะแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับสุดแล้ว นะครับ ใครชอบใส่พวก ผงปรุงรสนะครับผงชูรสก็ใส่ได้นะครับตามสะดวกเลยเนาะผมก็ใส่นะแต่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวขอ อ่ะรอให้มันเดือดสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ผงปรุงรสนะครับ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะครับอย่างนี้บอกนะครับใส่ก็ แล้วแต่ นะครับ ไม่กินไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ จะใส่ ผงชูรสลงไปนิดนึง เหมือนเดิมไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ผมจะใส่ไปสองอย่างก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่เกลือไปนิดนึงนะเมื่อกี้ชิมแหละนะ แกงมันไม่เค็มง่าย นะใส่ไปนิดนึงปรุงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ที่เหลือนะครับรอน้ำเดือดนะครับใส่ผงใส่ผักอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยปรุงอีกรอบหนึ่ง แกงเดือดแกงเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่ เอ่อ ลูกชิ้นนะครับอารีไฟนิดนึงเดี๋ยวล้นนะ ใส่ลูกชิ้นลงไปเลย ลูกชิ้นปลายี่สกมันจะมีความ เอ่อเหมือนกลิ่นคาว นิดๆนะ เมื่อเทียบกับ ปลากรายนะ แล้วแต่เดี๋ยวลองต้มนะครับพอต้มดูเนี่ยนะมันน่าจะกลบกลิ่นคาวไปได้เยอะเลยนะครับ อืมใส่ไปเลยนะ ถ้าผมแนะนำนะนะครับ ใช้ปลายี่สกนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณเนื้อนะแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ผสมกับ ปลากรายนะครับเพิ่มเข้าไป น่าจะดีนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัว หมดแล้วนะครับ นะครับ ก็รอ นะเมื่อกี้น้ำเดือดแล้วเนาะนะครับใส่ลง ใส่ลงไปนะครับ นะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะฮะ รอยๆที่มันไม่สวยๆก็เอาออกนะ น่าจะเป็น พวกมาจากแกงนะครับ หลังจากนั้นทำการปรุงรสนะครับ ก็จะเติมเป็น หลักๆน้ำเอ่อมันจะปรุงอยู่สองอย่างแหละนะครับน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ นะครับรสชาติก็แล้วแต่ชอบ ค่อยๆปรุงนะครับไม่ต้องรีบนะอันนี้ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะโดยประมาณ นะครับเอาตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ ใส่ไป ค่อยๆปรุงนะหารสชาติที่ตัวเองชอบให้เจอ แค่นั้นเองนะครับ นะครับ รอน้ำตาลละลายเนาะแล้วก็ชิมดูนะครับก็ชิมก็อะไรไปเรื่อยๆนะ นะครับ แต่ผมมีอีนี่อีกนะเอ่อ หัวกะทินะครับยังมีหัวกะทิประมาณเกือบครึ่งโลนะ นะครับ ค่อยๆเติมค่อยๆปรุงนะครับ ชอบรสชาติไหนก็จัดได้เลยนะ นะครับของผม ยัง นะครับยังรสชาติยังไม่จัด ขอน้ำปลาอีกหน่อยนะครับ ไป แล้วก็ น้ำตาลนะครับนิดนึง ปรุงไปจนกว่าเราจะชอบ ทำเองกินเองเนาะนะครับ ถ้าทำขายก็จะอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเวลาผมเคยทำขนมจีนน้ำยากะทิขายนะครับก็ ผมกินรสชาติไหนผมก็ทำรสชาตินั้นแหละครับ เครื่องปรุงเครื่องอะไรต่างๆนะก็ใส่เต็มเหมือนตอนที่เราทำ กินเองเนาะนะครับ ผมไม่ชอบเปรียบคนกินนะนะครับคนกินก็ ซื้อเราเนาะนะจ่ายเงินเรานะครับเพราะนั้นเราก็ทำให้ เอ่อเต็มที่นะครับทำให้ เหมือนกับที่เราทานนั่นแหละนะครับทำเหมือนกัน นะกินแบบไหนคุณก็ทำแบบนั้นนะให้คนกิน นะครับแต่รสชาติอาจจะแบบไม่ได้ออกไปทางแบบ เค็มโดดหวานโดดไปอย่างนั้นไม่ใช่ก็จะอยู่กลางๆนะอย่างถ้าเกิดว่าบางคนกินเค็มก็ไปเติมน้ำปลาเพิ่มเอา ใครกินหวานก็เพิ่มน้ำตาอะไรเงี้ยครับก็ไปเพิ่มเอาใครกินรสเผ็ดเนี่ยก็เติมพริกป่นเอานะขนมจีนเติมได้อยู่แล้วนะครับ ปรุงได้ให้ก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่ทำให้มันเข้มข้นไว้ก่อน รสชาติประมาณนี้นะครับ มีเผ็ดนิดๆไม่ได้เผ็ดมาก นะครับแต่คนที่ไม่กินเผ็ดก็พอกินได้อยู่ นะครับ พอน้ำเดือดนะครับ ใส่มะเขือ นะครับใส่มะเขือลงไปเลยนะครับหม้อนี่อาจจะล้นนะ นี่ยังไม่ใส่มะเขือเลยนะ นะครับแล้วก็เหลือ เอ่อหัวกะทิอีกนะ นะครับ เวลาใส่นะครับใส่เนี่ยกดให้เขา มะเขือนะครับกดให้เขาจมน้ำนะ นะครับเดี๋ยวเขาดำนะครับ เราลองใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ ใส่ไป นะแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่กรอบด้วยนะถ้าไม่เจอความร้อนทั่วถึงนะ นี่ครับ กดลงไปเลยครับ นี่ครับ ระดับความสุกของมะเขือนะครับ แล้วแต่ความชอบชอบสุกระดับไหน นะครับนิ่มกรอบแล้วแต่เลยนะ นะครับพอเวลาเราแช่เนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือน้ำที่แช่มะเขือน้ำจะดำแบบนี้นะครับก็คือมันจะเป็นพวกยา นะครับนี่แหละส่วนนี้แหละนะครับถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดแนะนำให้แช่นะครับแช่ให้ เอ่อ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับมันจะได้ไม่ดำ นะครับ มานี้ที่เหลือ ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะ แต่ดูแล้วเนี่ย เหมือนจะต้องเปลี่ยนหม้อนะครับ เหมือนต้องเปลี่ยนหม้อนะ นะเพราะว่าอย่างที่บอกอันนี้ยังไม่ใส่ หัวกะทิอีกนะ ยังไม่ใส่หัวกะทิเลยนะ นะหัวกะทิเหลืออีกประมาณ อืมประมาณเกือบ น่าจะเกือบครึ่งโลได้นะครับ ประมาณนี้นะ ใครไม่มี เอ่อใครไม่ใช้กะทิคั้นสดก็ ใช้กะทิกล่องก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะบางคนน้ำไม่เยอะใช้กล่องเล็กก็ได้นะกล่องเล็กกล่องสามสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับใช้ทานคนเดียวอะไรเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวที่เหลือนะเดี๋ยวรอ นะครับน้ำเดือด นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคน้ำก็จะนี่แหละครับ ผมใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ดูความรู้สึกเหมือน แก๊ส แก๊สจะหมดยังไงก็ไม่รู้เนาะ ใส่ กระชายนะครับกระชายหั่นไม่ค่อยสวยนะผม ไม่ค่อย ถนัดซอย ผักอะไรพวกนี้เนาะให้มันเล็กๆแบบนี้นะเป็นเส้นๆนะครับไม่ถนัดแต่ว่ามันจะมีที่เขาแบบ ซอยไว้ให้แล้วก็มีนะครับ ลองไปหาดูได้นะตามตลาดนี้หมดแหละครับแต่ผมร้านผมไปซื้อเขาบอกว่ามันหมดพอดีเหลือแต่แบบยังไม่หั่นยังไม่ซอยนะครับ เลยครับมีอยู่ขออภัย นะประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ พริกแดงเดี๋ยวไว้โรยทีหลังนะครับ นี่ครับ กระชายถ้าเกิดทำแกงเขียวหวานปลากายหรือว่าเป็นปลาเนี่ยลูกชิ้นปลาต้อง ใส่กระชายนะครับ เพื่อดับความคาวของเขานะ แล้วก็ ใส่ มะเขือพวงนะครับใครไม่ทานก็ ไม่ต้องใส่จริงๆผมว่าจะไม่ใส่อะไรตอนแรกนะแต่แฟนบอกว่าใส่ไปนิดนึง นะครับมะเขือพวงจะ สุกช้านิดนึงนะจะสุกเร็วกว่า มะเขือเปราะนะครับ ก็ทำ นะพอมะเขือ สุกแล้วทุกอย่างนะครับก็จะเหลือใส่แค่ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็ใบโหระพาแค่นั้นเลยนะจบ แค่นั้นเลยเนี่ยรสชาติอย่างที่บอกปรุงเอา ชอบแบบไหนนะครับ สำหรับผมนะเอ่อแกงพวกแกงกะทิเนี่ย นะครับข้นเอาไว้มันก็ผมว่ามันก็อร่อยแล้วล่ะมันก็ อร่อยนะครับดีกว่าต้มแบบผงกะทินะใส่น้ำนิดเดียวเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ถึงเครื่อง นะครับ ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดมะเขือสุกอะไรดีนะครับตามความชอบนะครับสุกมากสุกน้อยจะนิ่มแค่ไหนแล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวเราโรย เอ่อพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ โหระพาจบกระบวนการอ้าวเดี๋ยวผมจะมีใส่มะเอ่อเขาเรียกว่าหัวกะทินิดนึงด้วยนะครับเนาะ นะครับก็จะใส่ตอนจบนะตอนปิดนะมันจะมีความข้นเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะ ไว้นี่แล้วครับ มะเขือ ชอบระดับไหนนะครับก็ ประมาณนี้ นี่ยังไม่ใส่เลยนะ <laughs> หัวกะทิแล้วนะนะครับ ล้นก็แล้ว หม้อผมมีใหญ่กว่านี้แต่คือมันใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยอ่ะนะครับมันก็ ดูแล้วมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมรีไฟลงนิดนึงแล้วก็ ใส่พริกชี้ฟ้านะครับแดงอย่างที่บอกใครจะหั่นแฉลบแบบนี้ก็ได้นะ นะครับหรือใครจะหั่นเป็นเส้นๆก็ได้แล้วแต่สะดวกผมหั่นเป็นแฉลบนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเรื่องเรื่องนี้ แล้วก็ใส่ โหระพานะครับตามชอบ พอใส่โหระพาแล้วนี่แบบ ความเป็นแกงเขียวหวานคือมันใช่เลยนะ แกงเขียวหวานต้องใส่โหระพาจริงนะครับ ถ้าไม่ใส่นี่คือผมว่ามันไม่ใช่แกงเขียวหวานจริงนะ นะมันเหมือนขาดอะไรไปอ่ะนะครับต้องใส่ นะครับผมหมดทยอยใส่นิดนึงนะเพราะว่า มันล้นมันล้น ใส่เยอะๆเลยนะชอบเนี่ยอันนี้ทิ้ง ชอบเนี่ยชอบ ยิ่งใส่ยิ่งหอม ไม่ต้องใส่เยอะแบบผมก็ได้นะนะครับใส่ประมาณแบบให้มีกลิ่นแค่นั้นก็พอนะครับ กดลงไปนะครับ โอเคประมาณนี้เลยครับ ผมว่าเอ่อมะเขือก็สุก ระดับที่โอเคแล้วครับผมไม่ชอบนิ่มมาก นะชอบแบบพอมีให้เคี้ยวกรุบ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 นิดนึง เหมือนแก๊สจะหมดเสียงนี้เหมือนแก๊สจะหมดเนี่ยสุดท้าย นะครับ ผมจะเติมหัวกะทินะอันนี้หัวกะทินะครับลงไป นะครับ เรียบร้อย หัวกะทิมันก็พอเราเติมที่หลังเนี่ย มันก็จะให้ ความรู้สึกผมนะผมว่ามันจะข้นนะมันจะข้นขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นะครับ หรือใครจะใส่ตั้งแต่แรก หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเอาแล้วแต่นะครับแต่อันนี้ส่วนตัวผม ใส่ทีหลังอีกรอบหนึ่งนะครับเก็บเอาไว้ใส่ทีหลังอีกรอบหนึ่ง ส่วนใครที่ใช้กะทิกล่องนะครับไม่มีหางกะทิก็ง่ายๆใช้น้ำเปล่านั่นแหละผสมกับกะทิกล่องที่คุณมีนะครับ ก็จะเป็นหางกะทิแล้วแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอเดือดนะครับอีกสักทีหนึ่ง ก็จบกระบวนการ นะประมาณนี้ ขออนุญาตชิมอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่ารสชาติ ของเราโอเคแล้วหรือยัง พอเรามีการเติมหัวกะทิไปแล้วนะครับรสชาติอาจจะเปลี่ยน อืม ดีครับออก เอ่อมันไม่ควรออกหวานนะแล้วมันแล้วคนอ่ะอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณชอบออกหวานคุณก็ทำออกหวานนะ นะแต่อย่างลืมว่าถ้าเป็นกะทิเนี่ยมันมีความหวานของมันอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปปรุงหวานมาก นะครับใส่กะทิให้หมดก่อนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยปรุงเพิ่ม นะครับ ก็ได้นะนะครับ นี่ผมชิมดูก็ มีความหวานนิดๆนะฮะ แรมแรมขึ้นมา รสชาติจะเป็นกลมกล่อมนิดนึงนะครับแล้วก็ ออกหวานตาม โอเคประมาณนี้ อะไรกินกับน้ำปลาพริกนะดี นะครับดีมากเลยนะครับถ้ามีน้ำปลาพริกนี่คือจบเลย โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปจัดใส่จานนะเดี๋ยววันนี้กินกับขนมจีนนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู ลูกชิ้น นี่ครับ ตักเอา ตามใจเลยฮะ อืมครับ พอดีเดี๋ยวให้แฟนทำพริกน้ำปลา เพิ่มเติมนะครับเพราะว่า ลืมนะครับ ลืมทำนี่ เราต้องมี แทบหามะเขือไปเจอเลยที่ใส่ไปเมื่อกี้ เจนะครับนี่ครับ เกลือลงไป ตามใจชอบนะครับชอบมากชอบน้อยประมาณนี้เลยเนี่ย น้ำเยอะเท่าไหร่น้ำน้อยนะครับ ตามใจ ใครจะเก็บพริกชี้ฟ้าแดงเอาไว้แต่งหน้าหน่อยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ผมขอน้ำเยอะนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ก็ ขนมจีนเนี่ยนะครับแถวบ้านผมจะมีร้านขนมจีนเส้นสดนะบีบสดเลยนะครับก็อร่อย นะแต่พอดีว่าวันนี้ที่ไปเนี่ยตอนเอ่อตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนี่ย พอดีว่า เขาพักเที่ยงพอดีนะครับแล้ว ของมันหมดนะครับก็ต้องรอ พนักงานเข้ามาเนาะนะครับแล้วก็ เอ่อทำอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนเย็นไปซื้ออีกรอบหนึ่งอันนี้ เอ่อเป็นขนมจีนหมักทั่วไปนะครับนะแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวผม ขอกิน ลูกชิ้นอีกทีหนึ่งนะ ห้องใจนะครับ จะดูว่ามันมีกลิ่นคาวไหมนะ รอเป็นแบบเพียวๆแบบมีน้ำนิดนึง อืม ความคาวก็ลดลงไปเยอะนะครับลดลงไปเยอะ แกงกะทิเนี่ย ทำแล้วทานเลยเนี่ยบางทีอาจจะไม่อร่อยเนี่ยต้องรอ รออุ่นอีกรอบหนึ่งนะ นะครับ เดี๋ยวเราอุ่นตอนเย็นรอบอุ่น อันนี้กิน ตัวจะหมด นะครับ ก็ สำหรับคลิปนะครับทำแกงเขียวหวานนะมีเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องนาว Channel ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่นะว่าคลิปหน้าเป็นอะไรนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ